สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง BBkmm นะครับ วันนี้เรามีของใหม่เข้านะครับ นี่เลยครับ ปืนจระเข้แล้วกัน ผมเรียก เดี๋ยวเราไปดูในห้องแลบกัน นี่เลยครับเวลหนึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ มันเขียนว่าเป็นมังกรทั้งอย่าง แต่ว่าผมมองแล้วเหมือนจระเข้ไงไม่รู้ ต่อไปนะครับ เอฟเฟกต์นะครับ นี่ครับ สวยดีครับ เป็นสีเขียวครับ รูปร่างขั้นสูงครับ ก็แตกต่างกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ประกาศการฆ่านะครับ นี่ครับ ก็เวลห้านะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะ นี่ครับ เวลสูงสุด ถือว่าโอเคเลยครับ แปลกตาดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะมีสิทธิ์ได้ไหมนะครับ ในกล่องนะครับ ก็จะมีชุด ชุดเท่ดีครับ แล้วก็หมวก แว่นนะครับ แว่นก็เท่ครับ แล้วก็กระเป๋า หนึ่ง สอง แล้วก็สามครับ เป็นกระเป๋ายาฆ่าหญ้านะครับ แล้วก็มีระเบิดไฟนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ สิบกล่องนะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม uc ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม uc by แอดมิน X'Force นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม ไปครับ ปุ้ง ฟึบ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 โอ้โห ชุดมาเลยครับทุกคน นี่ครับ ถ้าชุดมาแบบเนี้ย ผมกลัวเลยครับ กลัวว่าปืนจะไม่ได้ครับ ไปครับ รอบนี้ข้ามครับ ฟึบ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  เอื้อ เนี่ยครับ อีกทีครับ ปุ้ง ฟึบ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  ดูมันยากยังไงไม่รู้ครับ ไปนะครับ ปุ้ง ผมกลัวครับ ปืนนี่ไม่มีการันตีครับ โอ้โห อีกทีครับ ข้ามเลยครับ ปึ๊บ โอ้โห material ครับ โอ้โห ปืน เอื้อ เดี๋ยวผมค่อยมากดปืนนะครับ ขอกดสิบกล่องอีกทีครับ เราหมดไปห้าสิบกล่องแล้วครับ ไปกันครับ ปุ้ง ดูครับว่าจะได้ปืนไหมครับ ไปทุกคน เฮ้อ ได้ปืนแล้วครับทุกคน โอเคครับ ในที่สุดเราก็ได้ปืนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมค่อยกดอีกทีนะครับ ยังมีอีก เดี๋ยวมันจะมีการันตีได้อีกครับ แต่ว่า ค่อยว่ากันอีกทีครับ เดี๋ยวเรามาดูของกันหน่อยนะครับ วันนี้ได้ชุดมาครับ นี่ครับ แล้วก็ปืนครับ เอ็ม จี สาม นะครับ จริงๆแล้วปืนเดิมก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้เป็นแบบอัปเกรดครับ นี่ครับ ดูเหมือนเป็นปลาชนิดหนึ่ง ผมเรียกปืน เอ็ม จี จระเข้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สำหรับภารกิจวันนี้ถือว่าเราก็ไม่เกลือนะ กดไปประมาณ หกสิบ กล่องนะครับ ประมาณ สามพัน กว่า ยู ซี นะ ผมไม่แน่ใจ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าจะเติม ยู ซี ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้ครับ BBkmm นะครับ ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม